ลุง เดี๋ยวทำไม
Who or what on earth was that?
นั่นมันอะไรวะเนี่ย คุ้นๆนะ คุ้นๆนะ เด็กผู้หญิงที่หายตัวไปของ Maple Creek ผู้หญิงสองคนได้หายตัวไปใน Maple Creek นะ ในตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ หู หนึ่งเก้าสามศูนย์ นานมากอะนะ ครอบครัวตอนนี้ไม่ ไม่มีใคร ไม่มีใครเชื่อพวกเขาแต่ แต่นะ แต่ ปืน อันนี้น่าจะเป็น อ๋อ flare gun ใช่ แต่ว่าไม่มีลูกกระสุน เฮ้ย อ่า หลอดไฟ เราได้ไปเจอพ่อหนุ่มข้างล่างนะคะ ไม่มีอะไรแหละ อันนี้อะไร มันคืออะไรวะ คอมเหรอ เราเล่นคอมได้ด้วยเหรอ Maple Creek นะคะ สถานที่ท่องเที่ยวที่ดีที่สุด ถ้าคุณเหนื่อยจากชีวิตในเมือง งั้นก็มาที่ Maple Creek สิ เป็นที่ที่ทำให้คุณสามารถได้สูดอากาศบริสุทธิ์มีกิจกรรมมากมายอะไรประมาณนั้นแหละ โอเค นี่เรากดได้ นี่อะไรอะ เคสแปลกๆ อ่า Maple Creek เวอร์มอนต์นะคะ การหายตัวไปใกล้ๆ Maple Creek ในปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ข่าวลือว่ามีความลับบางอย่างใน Maple Creek มีแต่ข่าวการหายตัวไปนะ ใครเคยไปที่ Maple Creek เวอร์มอนต์บ้าง ฉันกำลังที่จะไป อืม ไปทริปในวันหยุดสุดสัปดาห์ ในวันหยุดสุดสัปดาห์ ทุย ขอบคุณล่วงหน้านะ สวัสดีซูซี่ ใช่ ฉันเคยไปที่นั่นเมื่อฤดูร้อนที่แล้ว มีเส้นทางเดินป่าเล็กๆ แต่เมืองนี้ค่อนข้างที่จะน่าขนลุกนะ ผู้คนที่นั่นใจดีแต่ก็ดูแบบว่าเฉยๆ เวลาฉันไปที่นั่นน่ะ ถ้าเป็นฉันฉันจะทำมากกว่านี้เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยว แม้แต่กล้องโทรทัศน์ที่ด้านบนของหอสังเกตการณ์ก็ยังอยู่ในสภาพที่ย่ำแย่ ดูเหมือนจะแบบคนที่นี่เหมือนจะเป็นชวนให้คนมานะ ชวนให้คนมานะ แต่ว่าไม่ค่อยต้อนรับเท่าไหร่ไง Time Mystery เอ๊ะ Time Mystery เกมของค่ายนี้ปะวะ ไม่มีเวลาเล่นตอนนี้ <laughs> เล่นเกมอยู่เหรอ ไม่มีไฟก็หาของของฉันไม่ได้ อ่า แปลว่าเราต้องเปลี่ยนสินะ อ้าวไม่ใช่เหรอ อ่ะ เก้าอี้ เราเป็นนักสืบ แหละ
Finally, I can get a look at the evidence.
ในที่สุดฉันก็สามารถดูเบาะแสของฉันได้นะ อันนี้มันจะเป็นเบาะแสของเรานะที่เรารวบรวมไว้ แต่ว่ามันมันหายไป อ่ะ เรามาอ่านโน้ตกันนิดนึง อันนี้คือของที่เราได้มานะคะ โอเค ฉันสามารถที่จะแบบว่าดูเบาะแสที่ทำไว้ได้ แต่ว่าแย่หน่อยที่มี อืม เบาะแสมันปลิวหายไปตอนที่เกิดพายุ เหมือนว่าฉันต้องแบบว่าทำใหม่ คิดใหม่ทำใหม่นะคะ โอเค ใครคือเด็กผู้หญิงที่หายตัวไปอ่ะ ทีนี้อันนี้หนูจำได้ว่าเราต้องแบบว่าเอาไอ้ตัวเนี้ยมาใส่ในวงกลมนะคะ ถ้าไม่ใช่มันก็จะแบบผู้หญิงหายตัว นี้เป็นเหยื่อนะคะ victim victim เหมือนว่า Maple Creek จะไปมีข่าวหายตัวไปแบบนานมากแล้วนะ แปดสิบ ปี อันนี้เป็นผู้หญิงนะคะ น่าจะเป็นอยู่ในหมวดของผู้หญิงหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่เหรอ หรือว่านี้ อ่าเป็นเคส subject นะคะ อันนี้อะไรอ่ะ ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นะคะ เอ้ย อันนี้มันเกิดหนูนี่หว่า วันที่สิบสี่ สิบสี่ กรกฎาคม เอ้า เอมิลี่ สมิธนะคะ หายตัวไปใน Maple Creek นะคะ เจ็ดวันมาแล้ว คนในท้องถิ่นนะคะ ยืนยันว่าเธอถ่ายรูป ถ่ายรูปในเมืองนะคะ แล้วก็ออกจากเมืองไปยังเส้นทางเดินป่า เอมิลี่ไม่ได้บอกใครเกี่ยวกับแผนการที่แน่นอนของเธอ แต่ตำรวจก็ยืนยันว่าเธอออกไปเพียงวันเดียว ออกไป สามสิบ ปีที่แล้วอะยังมีผู้หญิงคนอื่นหายไปใน Maple Creek เหรอเนี่ย โอ้ยมีเยอะมากเลยจ้า อันนี้เป็นที่เราน่าจะในรถนะคะ เป็นเกี่ยวกับเคส น่าจะเป็นอันนี้ปะวะ หนึ่งเก้าแปดศูนย์นี่ไง อันนี้ก็ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ อันนี้น่าอยู่ในเคส subject เป็นเคสที่คล้ายๆกันนะ เหมือนจะมีนักสืบคนอื่นมาเพื่อที่จะหาตัวผู้หญิงเหมือนกันนะ นี่ต้องอยู่ใน เดี๋ยววะ เคส subject โอเค โอเค วันนี้ อ่า หาของ หาของต่อ Shuttlecock คืออะไรวะ ยินหยาง ตัวยินหยาง อ่า อันนี้ Padlock Padlock นี่คือตัว ตัวล็อกอะ เขาเรียกว่าอะไรนะ อะไรวะ อันนี้ปะ อ่า มันเป็นตัวล็อกแบบ แม่กุญแจ เออ โอ้ย คา calculator ถ้าแบบหนูพูดผิดไปก็อย่าโกรธกันนะ แบบกากภาษาอังกฤษนิดนึง อันนี้หนูคุ้นๆว่ามันคือ อ้าว ในไฟฉาย มันเป็นอะไรที่ อะไรสองสองนี่แหละปะ Paper Clip อันนี้ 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 Whistle ฮะ มีเสียงกระจกแตกด้วย กดมัวละค่ะ มี Compass อ้าว มันไม่ใช่ อ๋อ ลูก Pattern Clock คือลูกขนไก่ คอม คอมพาส ตอนแรกหนูนึกว่าเป็นเข็มทิศนะ ไม่ใช่เหรอ มันคือไอตัววงเวียนอะ Piece อ่านภาษาอังกฤษ ไอคำอ่านภาษาอังกฤษหนูโง่มากเลย อาจจะพอแปลได้นะ เอ ใช้ตัวคำใบ้ อะ อ๋อ วิโซ นกหวีด แล้วก็ อืม ว่าอยู่ทำไมคุ้นๆ เห็นอยู่ทุกวัน เครื่องคิดเลขนะคะ Calculator อันสุดท้ายหนูไม่รู้คืออะไร หนูกดคำใบ้เลย ฮะ สัญลักษณ์ อันนี้เหรอ เราได้ไอตัว paper clip มา อันนี้น่าจะเป็นแบบสะเดาะ สะเดาะกุญแจหรือเปล่า อ๋อ เราออกระเบียงได้ด้วย หืม ฮัลโหล นี่ตาลุงเมื่อกี้ปะวะ ฮะ ใครอะ แล้วเขาจะไปไหน ดูเหมือนตาลุงเมื่อกี้เลย มี บ้านคนด้วย
Hey, isn't that the house from the old photo?
นั่นมันไม่ใช่บ้านที่อยู่ในรูปเก่าแล้วน่ะ ผมก็จำไม่ได้เยอะเหมือนกันเนี่ย ไม่เล่นนาน นี่ไม่มีอะไร มีอะไรอีกไหมอะ เราสามารถที่จะกด คำใบ้นะคะ แบบว่าเป็นสิ่งที่เราต้องทำได้ด้วยนะ แบบเนี้ย เออ เขาจะบอก นี่คืออะไร ปุ่มมัน ปุ่มมันจม ต้องหาอะไร ไม่ใช่ เอ้า นึกว่ามาสะเดาะก่อน อ่ะ กด มันเป็นกระเป๋า ใช้การ์ด ใช้การ์ด security นี่เรายังไม่มีการ์ดเลย ต้องไปหาการ์ดก่อนเนาะหนูว่า อันนี้ไม่รู้อ่ะ ขอกดเลยนะ ในนี้เหรอ เรามาแล้วไม่ใช่เหรอ เอ้า ไม่ได้เอาไปเฉย โอ้ ได้แล้ว การ์ดนะคะ มาเปิดกระเป๋า ไม่เก็บของไปให้หมด โอเค เริ่ม อ่า เนี่ยที่หนูบอกอะ มันจะเป็นปริศนาเว้ย ซึ่งบางอันอะหนูไม่รู้ หนูก็ข้ามเลย แต่ว่ามันก็ต้องรอเวลานะ งั้นเรามาลองกันก่อน นี่หนูจำไม่ได้อะ มีรูปแอปเปิล ก็ดาวแล้วก็บ้าน เขาบอกว่า เราต้องทำตามเลขที่อยู่ในคอลัมน์แล้วก็ในแถวนะคะ สาม ถ้าเป็น ถ้าเป็น เอ่อ คอลัมน์สามก็ใช้ไอ้สามอัน ถ้ามี สอง เดี๋ยว เดี๋ยว คือถ้าเป็นสาม เลขสาม เลขสอง ก็ต้องสาม เว้นหนึ่ง แล้วก็ใส่สองอันหนึ่งเหรอ แล้วก็ถ้าเป็นแถวหนึ่ง เลขหนึ่ง เลขสอง ก็ต้องวางหนึ่ง แล้วก็มีสอง โอ้โห ไม่คล้ายๆเกมไอ้นั่นเลยอะ ถ้านี่เป็นหนึ่ง หนึ่ง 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 ก่อนนะ แล้วก็สาม ใช่ปะวะ อันนี้น่าเป็นสาม ห้า เดี๋ยวเราจะลองทำก่อนนะ เฮ้ย ถูก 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 ถูกอยู่ เฮ้ย ถ้าถูกจะเป็นเขียว โอเคนี้ คอลัมน์ห้า เฮ้ย ถูก สาม อันนี้ก็เป็นสาม ใช่ไหมวะ ไม่ใช่หรอ เอาออกได้ โอเค หนึ่ง อ่า ถูก อันนี้ก็เป็นอย่างนี้ เออ อันนี้ต้องไม่ใช่ดิ นี่แล้วมันเว้น อ่า ถูก มันต้องเป็นอันนี้ นี้ นี้ ใช่ปะวะ อ่า เดี๋ยว มีสามเซต ฮัลโหล อันแรกเป็นลูกแอปเปิลยังไงวะ โอเค เราน่าจะรู้เคสนิดนึงปะวะ โอ้ พอเข้าใจนิดนึงนะ แต่ว่าอันนี้มันเยอะมากเลย มา สี่ สี่ อันนี้ต้องเป็นสอง สอง นี่หนูมั่วเลยนะเนี่ย ใช่ไหม อันนี้หนึ่ง ถ้าเป็นเลขข้างบนจะอยู่ก่อน หนึ่ง แปด หนูต้อง หนูต้องลองวางก่อนนะ ตามเลข สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด น่าจะแบบมีครบ งั้นเราเอาแปดก่อน สอง สี่ แบบแปดมันจะทุกช่องไง ห้า อันนี้ อันนี้พอรู้ อันนี้ห้าช่องไง แล้วก็เว้นอีกสอง อ่า เฮ้ย พอได้ปะวะ อันนี้สอง เว้น สอง แล้วก็หนึ่ง ใช่หรอ เว้นสอง ไม่ใช่แฮะ หรือว่าต้องหนึ่งก่อน โอ้โห ยากนะเนี่ย โอเค เราเอาเลขเยอะก่อน หก ไม่ได้ เพราะว่ามีข้างล่าง ถ้ามีข้างล่างแล้วสองอัน ก็ต้องต่อจากข้างล่าง อ่า เฮ้ย เอาว่ะ อันนี้มีห้า ห้า อ่า เฮ้ย พอได้วะ อันนี้ไม่ใช่หรอ ห้า ไม่ใช่อ่ะ หรือว่าต่อจากตรงนี้เลย ข้างบนสุด อ่า มา หก ข้างล่างแน่นอน มาแล้วว่ะทุกคน มาว่ะมา สามนี้ ไม่ใช่หรอ เจ็ดเหรอ อันนี้มันห้า หก เจ็ด อ่า โอเค อันนี้มีสี่แล้ว อันนี้ต้องเป็นห้าแน่นอน เอาออกก่อน เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไง โอ้โห เดี๋ยว แล้วเมื่อกี้เป็นรูปบ้านเหรอ มันเป็นรูปอะไรอ่ะ นี่ไม่รู้เลยนะ เฮ้ย ทุกคนว่ะ หนูแบบว่า รู้สึกดีมากเลย สี่ เอา เราเอาแบบว่าเยอะๆก่อน เก้า เฮ้ย นี่มีสิบ เอาสิบก่อนนะคะ หนึ่ง ไม่ใช่ ไม่ใช่ สอง ทุกคนเอาใจช่วยหนูด้วยนะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ปีผิด เก้า สิบ โอเค แล้วก็มีเก้า เก้าแล้ว มันมีเส้นนี้แล้วต้องเป็นข้างบนแน่นอน เว้นข้างล่าง แน่นอน แน่นอน นี่รู้เลย เฮ้ย เอ้า ไม่ใช่หรอ หรือว่าเป็นอย่างนี้ อ่า มา อันนี้ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เฮ้ย อ๋อ ใช่เว้ย อันนี้ต้องเหมือนกันแน่เลย หก เจ็ด หนึ่ง สอง นี้มีหก สาม สี่ ห้า หก แล้วก็มีสอง ไม่ใช่หรอ เฮ้ย นี่ไม่ใช่เว้ย โอเค เดี๋ยวก่อนนะ ค่อยๆค่อยๆอันนี้แปด หนูไม่ได้ดูรูปข้างหลัง รูปทางซ้ายเลยนะ แบบมันเป็น มันเป็น แบบว่ารูปร่างที่มันจะเกิดขึ้น หนูไม่รู้เลย ไม่ได้มอง ทำตามเลขเฉยๆ แปด ไม่ใช่เว้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ไม่ใช่หรอ อ่าอย่างงี้ ไม่ ไม่ได้ดูแบบว่า รูปเลยนะ ไม่รู้มันคือรูปอะไรด้วย เจ็ด แล้วก็เว้น หนึ่ง สอง เฮ้ย โอเค แล้วก็นี้แปดนะคะ เฮ้ย แอปเปิล เห็นว่าไม่เรียงกันน่ะ แล้วรูปแรกเป็นบ้านเหรอ นี้แปด ห้า หก ห้าแล้ว หก เจ็ด แปด อ่า อ๋อ อันนี้ อันนี้เป็นอย่างนี้แน่เลย สี่ อ๋อ ไม่ใช่เว้ย <laughs> มั่ว หรือว่าเป็นอย่างนี้ ใช่แน่นอน เพราะว่าเป็นแอปเปิล นี่ไง อันนี้ก็เรียงกันเลย นี่ หก เรียบร้อยทุกคน เฮ้ย อันนี้เป็นครั้งแรกนะ หนูจำไม่ได้ว่าหนูคราวก่อนหนูแก้ปริศนาได้ไหม แต่ว่าครั้งนี้มันได้ว่ะ เย้ ดึง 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 เอาว่า อันนี้เป็นปริศนาแรกนะคะ ที่ไม่ต้องกด skip อะไรอะ subject นะคะ วันที่สิบ ตุลา ใช่ป่ะตุลาวะ วันที่สิบปี สิบตุลาปีสองพันสิบเอ็ดนะคะ เคทบอลโรหายตัวไปในเมเปิลครีก เคทบอลโร มี description นะคะ มาอ่านกัน อันนี้เป็นเคสที่เราทำแน่เลย เพราะว่านี่เป็นกระเป๋าเรา โอเค เคทบอลโรนะคะ วัย สิบเก้า ปี ได้รับรายงานมาจากพ่อแม่ของเธอนะคะ ว่าเธอเนี่ยหายตัวไปหลังจากที่เธอไม่ได้กลับบ้านในบ่ายวันอาทิตย์ ตามคำให้การของพวกเขาเนี่ย เธอออกจากเบอร์ลิงตันในวันศุกร์ที่ เจ็ด ตุลาคม เพื่อใช้เวลาช่วงสุดสัปดาห์กับแฟนใหม่ของเธอ ซึ่งเธอพบ ซึ่งพบ <laughs> ซึ่งพบเธอในเมเปิลครีกเมื่อ สาม สัปดาห์ก่อนหน้านี้ เธอโทรมาที่บ้านครั้งหนึ่งเมื่อวันเสาร์ที่ แปด ตุลาคม ตอน เก้าโมงสี่สิบสาม เพื่อแจ้งว่าทุกอย่างโอเคดี และพวกเขากำลังไปปีนเขา โทรศัพท์มือถือของเธอเสียเมื่อประมาณวันอาทิตย์ เวลา สิบโมงยี่สิบสาม อันนี้เป็นงานที่เรามอบหมายนะ เป็น assignment เอ๊ะ assignment เพื่อที่ตามหาเคทบอโร อันนี้เป็นน่าจะเป็น น่าจะเป็นของเราเลยเนี่ย จากจอร์จสตีเฟน อ๋อนี่ไง จอร์จสตีเฟนนี่เขาส่งเคสอันเก่ามาให้เราหรือเปล่า หัวหน้าหน่วยสืบสวนพิเศษ เอาว่าเป็นหัวหน้าที่เบอร์ลิงตันนะคะ รัฐ รัฐเวอร์มอนต์ รัฐเวอร์มอนต์ งั้นเราอยู่ที่รัฐเวอร์มอนต์นะสิ เป็นที่ที่เดียวกับเมเปิลครีกนะคะ เป็นคดีของรัฐเวอร์มอนต์ โอเค อันนี้คือสิ่งที่เรามานี่ใช่ไหม ใช่ อันนี้คืองานที่รับมอบหมายที่จะมาตามหาน้องเคทโบโรนะคะ โอเค จำความได้ นี่เราจะกดนี้มาใส่ได้เลยนะ Case subject นะคะ พอมันครบแล้วเนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้ ฉะนั้นไอตัวน้องผู้หญิงวัยรุ่นคนนี้เนี่ยชื่อเคทโบโล ซึ่งน้องเนี่ยหายตัวไปใน Maple Creek นะคะ เพราะว่าน้องเคยติดต่อพ่อแม่มารอบนึงแล้วว่าเขาโอเคดี แต่ว่าอยู่ดีก็หายไปนะคะ ทีนี้ก็ต้องมาหาตัวน้องกัน เคทโบโล ที่เราจำอะไรไม่ได้เลยนะ เรา <laughs> ต้องมาไล่ดูนะคะ แล้วก็อันนี้ต้อง ต้องเป็นเธอแน่เลยที่เขียนไอตัว Help Me เนี่ย เธอต้องอยู่ในอันตรายแน่เลย เราต้องหาเธอให้เจอ แล้วก็เหมือนจะมีเคสที่มันเหมือนกันนะคะ จาก Maple Creek ด้วย เหมือนจะเป็นปริศนาอยู่นะ ถ้ามันเป็นเรื่องของการหายตัวไป งั้นมันก็ต้องเชื่อมโยงกันสิ เอ่อ เคสของแฮมิลตันเนี่ย น่าจะช่วยฉันในการหาเคสได้นะ เราต้องหาเคสของแฮมิลตันที่เขาเคยทำเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นะคะ ว่าจะมีการเชื่อมโยงอะไรหรือเปล่า โอเคนะทุกคนค่ะ วันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะคะทุกคน หลังจากนี้เราก็ได้ เราก็ต้องไปตามหานะคะ แฮมิลตันเคสต่อนะคะ ว่ามันจะมีการเชื่อมโยงกันระหว่างสองคดีนี้ไหม ซึ่งที่เนี่ยแม่ง เอ่อ แบบมีการหายตัวไปหลายๆครั้งนะคะ แต่ตอนนี้เรารู้แล้วว่าเรามาทำอะไรที่นี่นะคะ มาตามหาเคทโบโล ซึ่งเราเป็นนักสืบนะคะ สรุปแล้ว เออ โอเค งั้นก็ประมาณนี้ก่อนนะคะ ในคลิปนี้นะทุกคนค่ะ ถ้าชอบนะคะ ขอไลค์สักหนึ่งไลค์นะคะ ทุกคนค่ะ <laughs> เวลาหนูขอไลค์หนึ่งไลค์อะไรแบบเนี้ย คลิปไหนแม่งก็มีหนึ่งไลค์จริงๆ <laughs> ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามหนูนะคะ ถ้าแบบมีอะไรแบบว่าอยากให้หนูเปลี่ยนแปลงหรือว่าแบบอะไรแบบแปลมันดูดีกว่านี้หน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็พิมพ์คอมเมนต์ได้นะทุกคนค่ะ แล้วก็ถ้าใครอยากเคยเล่นเกมนี้แล้วก็คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ แต่ว่าอย่าสปอยหนูนะ ถึงหนูจะจำจำได้นิดหน่อยนะคะ แต่ก็ไม่อยากรู้เรื่องภาคสองภาคสามอะไรนะทุกคนค่ะ ขอบคุณมากนะคะทุกคน เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย